ไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียดไม่พยาบาทไม่ยุ่งกับใคร ใครไม่ดีก็เรื่องของเขา แต่ถ้าเราไม่ดีนี่เรื่องของเรา
ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวจะช่วยเหลือโยม เอาเงินมาสักสามหมื่น เก็บไว้ใช้นะ สามหมื่นไว้ใช้ โยมรักษามาแล้วพระคุ้มครอง เก็บไว้นะสามหมื่นนี่ใบละพันนะ แล้วข้าวหุงเองไหม
ข้าวหุง บางทีก็หุงค่ะ เขาเอาข้าวมาให้ ที ม
เอาข้าวข้าวมา
มีหม้อมีอะไร
ไกลไหม เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยว ฮะ ถ้าอย่างนั้นก็เอาแค่เงินพอไม่ไกลมาก นะ ไกลไหม เอาเอาเอาอย่างนี้จะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา โทร อ่ะงั้นเอาวิทยุมาก่อน นี่นะวิธี วิทยุเปิด ธรรมะเปิดปุ๊บ แค่นี้เหมือนวิทยุทั่วไป เลขที่หนึ่ง สวดมนต์เช้าเลขที่สองสวดมนต์เย็น เลขสามถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดนี้บรรยายธรรมสามแปดเจ็ดนี่หมดแค่นี้ นี่ธรรมะแปล หนังสืออ่านออกไหม หนังสืออ่านได้ไหม ถ้าเลขสาม พอเลขสามเริ่มบรรยายธรรม หนึ่งกับสองเท่านั้นสวดมนต์
ก็
เทศก็เลขสาม
ได้เวลา
เทศ ทีนี้อยู่ที่โยมถ้าโยมอยากฟังสวดมนต์
ของการ
กดหมายเลขหนึ่ง
ฟังธรรม
กับเลขสอง ทำวัดเช้าเลขสองทำวัดเย็น
ฟังดีๆก็ได้ ความรู้
หรือเราอยากจะเปลี่ยนกันในโยมก็กด
ปรากฏตัว
ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดร้อยก็ได้
เกิดปัญญาขึ้นมา
ได้สามสามแปดเจ็ดอยู่ที่โยม
ก็
หรือฟังไปเรื่อยๆ
เพราะว่าปัญญาเนี่ย
เสียงใครรู้ไหม
ก็จะเป็นแสงสว่าง
เสียงใครรู้ เพราะที่สุดในโลกเสียงใครรู้
ทำให้เรา
อ่าใช่เลย
ได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจ
ฟังไปเปิดไปทั้งวันเนี่ยวิธีใช้นะง่ายๆ
ใน
เสียบปลั๊ก
การดำเนินชีวิต
พอเสียบปลั๊ก เสียบไปเปิดไปชาร์จไปในตัวไม่มีถ่านแห้ง
ที่จะทำอย่างไร
แล้วเวลาพอ
ว่าเราจะมีความทุกข์
พอหมดคืนหนึ่งเรา
ที่น้อยลง
ถอดปลั๊กออกมา เรามานั่งฟัง จุดไหนก็ได้ไม่ต้องเสียบปลั๊ก
ถ้าเราย้อนไปนิดหนึ่ง
แต่พอไม่ได้ยินเสียงเบาเสียงก็ก็แก๊กไปเสียบใหม่
ตอนเราเป็นเด็ก
ถ่านอ่อน เนี่ยเห็นไหม ปิดปุ๊บ เปิดปั๊บอยากให้ดังก็เล่นอีก ไอ้ปุ่มนี้เป็นวิทยุแต่ไม่ต้องมายุ่งฟังธรรมะดีกว่านะ อ้าว มีหนังสือสวดมนต์หนังสือหน้าหนึ่ง ถ้าถ้าต้องการสวดคอก็เปิดหน้าหนึ่ง เลขหนึ่ง พอหน้ายี่สิบสามก็คือ กดเลขสองเลขสองอยู่หน้ายี่สิบสามนะ แค่นี้ แล้วก็มีคู่มืออยู่ข้างใน วิทยุ เออแล้วอันนี้รีโมทนะ อ่ะหนึ่งนาทีนะก่อนจบรายการ ญาติโยมก็ดูแต่อย่างโยมเนี่ยอาตมาดูก็มีพื้นฐาน ของศีลอยู่ แต่ว่าการที่ไม่มีกัลยาณมิตรคอยชักจูงคอย นำทางก็ทำให้เรา ไม่ได้พัฒนา ที่ยิ่งกว่าคำว่าศีล ให้เกิดเป็นศีลที่มีสมาธิสมาธิให้เกิดปัญญา ปัญญาจะถึงความหลุดพ้นจาก ความมั่นหมายในทุกข์ อันนี้ก็อยู่ที่คนที่จะขวนขวาย และก็อยู่ที่ว่าเราได้มีกรรมวิบากดีสิ่งดีก็จะ เกื้อกูลเกื้อหนุนเราผลักดันให้เราได้พบสิ่งดีๆอย่างนี้โยมได้เจออาตมา ก็จะได้มีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ก็ก็เป็นบุญนะแล้วก็อาตมาไปโยมก็เขาก็จะได้ระลึกถึงว่ามีพระ มาถามไถ่สุขทุกข์มาหยิบยื่นความช่วยเหลือมาบอกหนทางมาเป็นแสงสว่าง นำทางให้กับจิตเราให้มีบริกรรมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เวลาตอนออกพุทโธเนี่ย ถ้ากำหนดลมหายใจไม่ต้องออกเสียงให้นิ่งแล้วก็ พุทอยู่ข้างใน แล้วก็โธ อยู่ข้างใน แต่เวลาออกเสียงเนี่ยเราไม่ต้องดูลมหายใจแล้วก็พุทโธ พุทโธแต่ไม่ออกเสียงก็กำหนดเงียบๆแล้วก็หายใจเข้า พุท ออกโธทำแบบสบาย ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวจิตโยมจะนิ่งพอนิ่งโอ้โหทีนี้ นั่งสบายใจสบายนะ อ้าวสมควรเอาข้าวมา อยู่คนเดียว สี่ลูกนี้กินได้นานไหม
นานค่ะ
ลูกละห้ากิโล
นานค่ะ
นะถ้าเยอะเดี๋ยวนะเอาสี่ลูก เดือนหนึ่งถึงเดือนหนึ่งกี่ลูกโยมกิน ประมาณกี่ลูกเดือนหนึ่งกี่ลูก
ก็ บางทีก็ ลูกเดียวบางทีก็แล้วแต่หุง
เอาสี่ลูกก็พอเดี๋ยวนานไป สี่ลูกเล็กข้าวกับข้าวเอาไข่ เอาปลากระป๋องมาด้วย เออ เออมีข้าวหอมนั่นเลยนะที่มาให้นะ นะเป็นข้าวหอม เออ ข้าวชั้นดี หอมมะลิกินแล้วนิ่ม
ค่ะ
ข้าวอย่างดี มีผ้าห่ม เอ๊ะผ้าห่มของโยมมีมีพอแล้วใช่ไหม
มีแล้วค่ะ
ฮะเอา งั้นผ้าห่มไม่ต้อง อ่าผ้าคุณหนูให้ให้มาให้มามุ้ง มุ้งใช้ไหม ที่นี่ใช้มุ้งไหม
ค่ะ ใช้ค่ะ
ใช้เอามุ้งมาเผื่ออันนึง แล้วกางยังไงมุ้ง
เขาผูกตรงนี้อะไรเงี้ยได้
ส่วนใหญ่เปิดพัดลมนอนใช่ไหมแล้วยุงมีไหม
ค่ะ มีมีมั่งค่ะ
แต่แต่ชินแล้วยังเปิดกับพัดลมนอน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เปิดกับพัดลมนอนหรือนอนในมุ้ง
มันเปิดพัดลมค่ะบางทีก็เปิดพัดลม
อ๋อแต่มุ้งเผื่อให้กันเผื่อ แต่ว่ายังว่าจะจะขึ้นยากลงยากไหมมุ้ง มีอะไรต้องเอ่อที่ต้องบอกไหม อ้าวเรียบร้อยนะเอาไข่มาก็ ก็เจริญพรโยมสมควรเวลานะสาธุ